นี่วันนี้จะมารีวิวห้องออสการ์
บูติก โฮเทลนะ
คือเห็นเขาบอกว่าเพิ่งเปิดมาได้ประมาณสามเดือน
เดือนคือเขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่
ก็ห้ามสูบบุหรี่จริงๆก็เป็นคีย์การ์ดแหละ
ก็โอ้ห้องดูจากห้องนะประมาณสามสิบตารางเมตรอะคือห้องใหญ่มาก แล้วราคาก็ราคากำลังดีกำลังถูกดีเลยแหละ
นี่ ก็ห้องน้ำใหญ่
ใหญ่มาก
มาก แล้วก็มีกระจกด้วย ห้องน้ำใหญ่ นี่คือเราใช้แล้วแหละ ก็นี่แหละ
ห้องน้ำ นี่ดูห้องนอนนี้ ที่วางมีตู้เซฟด้วย มีตู้เซฟด้วย
ด้วยใครนี่แล้วก็ ชั้นมีปลั๊กอยู่ประมาณสามปลั๊กมั้ง
ตาปลั๊กอ่ะ มีทีวี
จอแบนมีตู้เย็น
เย็นดีมากมีตู้เย็นด้วย มีโต๊ะนั่งนี่โต๊ะนั่งที่เป็นตัวนี้
ข้างนอกมีหน้าระเบียงด้วย
มี นี่อันนี้คือ
ตรงห้องน้ำนะ ปิดก่อน นี่คือเตียงนอนก็ใหญ่มากนี่มีหน้าระเบียงด้วย หน้าระเบียงนี่คือข้างหน้าเป็นตึกมีที่ล้างจานด้วยเหมือน
อพาร์ตเมนต์ห้องห้องหนึ่งเลยอ่ะเหมือนอพาร์ตเมนต์เลยอ่ะ นี่แหละก็ ห้องของ Oscar Boutique
Hotel อยู่นาในแปดนะอยู่
ซอยนาในแปดนะก็ลอง หาซื้อดูราคาก็ใช้ได้เลย ราคาไม่แพงมาก ก็สมกับราคาแล้วก็มีตู้มีอะไรมีทุกอย่างครบห้องดีมีสี่ชั้นนะมีสี่ชั้น ต้องเดิน
เดินเอานะไม่มีลิฟต์
โอเค ก็เดี๋ยวขอจบ วิดีโอ
ด้วยห้องพักที่
สวยงามวันนะไม่ค่อยจะสวยเลยนะใช้ไปแล้ว โอเค ถามว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ประมาณ แปดถึงเก้าเลยแหละห้องสวยมาก ราคาถือว่าใช้ได้โอเค